สวัสดีครับ BallHub ช่วงข่าวมาละฮับจะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับ เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับ เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ยืนยันการคว้าตัวนิคาชูเล่กองหลังจากบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทัพล่วงหน้าแบบไม่มีค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยโดยการเซ็นสัญญา 4 ปี กองหลังทีมชาติเยอรมันครับแสดงเจตจำนงว่าไม่ต้องการอยู่กับเสือใต้อีกต่อไปโดยการปัดเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมแม้ว่าจะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มเป็น 10 ล้านยูโรต่อปีก็ตาม อีกทั้งก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัวตกเป็นข่าวอย่างหนาหูกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีแต่สุดท้ายเป็นทีมคู่แข่งอย่างเสือเหลืองที่คว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพจนถึงปี 2026 โดยชูเล่ครับจะย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจากที่หมดสัญญากับเสือใต้หลังจบฤดูกาลนี้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวร้ายของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับสื่อหลายสำนักของอังกฤษได้รายงานตรงกันว่าเฟร็ดและอเล็กซ์เตเลสสองนักเตะบราซิเลียนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดทำให้หมดสิทธิ์ช่วยทีมในเกม premier league ที่จะบุกไปเยือนเบิร์นลี่ในคืนวันนี้แน่นอนแล้ว โดยราฟ รังนิกผู้จัดการทีมของปีศาจแดงได้เผยว่าอเล็กซ์เตเลสพลาดลงสนามในเกมฟุตบอลถ้วยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วหลังตรวจพบโควิดและโชคไม่ดีที่วันนี้เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันขึ้นกับเฟร็ด นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขาจะขาดหายไปจากเกมคืนนี้และอาจจะรวมถึงเกมกับเซาแธมป์ตันอีกด้วยครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมลงแข่งขันโปรแกรมฟุตบอลลีกโดยจะออกไปเยือนเบิร์นลี่ทีมบ๊วยของตารางในเวลาตี 3ตามเวลาในบ้านเราครับ ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีกันบ้างครับ เมื่อวานที่ผ่านมาครับซาบาดอร์ บาเรโร กาเซียได้นำทีมงานสตาฟโค้ชและนักกีฬาเดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิดที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก่อนเก็บตัวเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียอายุไม่เกิน 23 ปีที่ประเทศกัมพูชาในระหว่างวันที่ 14-26 กุมภาพันธ์นี้ โดยก่อนหน้านี้ครับทัพช้างศึก U23 ได้ประกาศรายชื่อ 28 นักเตะซึ่งจะใช้นักเตะอายุ 19 ปีเป็นแกนหลักโดยทั้งหมดจะเข้าเก็บตัวที่พัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ทจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ 7-10 กุมภาพันธ์นี้และมีการอุ่นเครื่องเต็มทีม 1 นัดก่อนจะเดินทางไปยังประเทศกัมพูชาในวันที่ 11 กุมภาพันธ์เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันต่อไป สำหรับโปรแกรมในรอบแรกของทีมชาติไทยครับจะลงสนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์และพบกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe BallHub อัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวันหลากหลายสาระน่ารู้ต้อง BallHub ที่นี่ที่เดียว